ห้ามรับ
นี่นะครับ เนี่ยมันไปทางเนี้ย
ได้
เนี่ยเราเข้าไปทางเนี้ย เนี่ยมันจะมีเนี่ยหญ้ามันบังอยู่ไง
ในที่เราสามห้าคนแล้วนะ สรุปเปิดกันคนละสี่จอเงี้ย
ไหนอะ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่อยู่กลางถ้ำเลย นี่ไง โอ้ ได้แล้วประตู มันประตูออกสามบานเนี่ย
โอ้ยเห็นแล้ว
ฟ้าเขียวแดง
โอ้สวยสวยสวยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้ คือจะบอกว่าแค่สะกิดก็ตายแล้วอะตัวเนี้ย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล็ง
ไม่โดนอ่ะ ยืนตรงนั้นมันไม่โดน damage มันอยู่ตรงร่องประตูพอดี
อะไรวะ เดี๋ยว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 เพิ่งเพิ่งเพิ่ง ใช้เลย
นี่ เนี่ยประตูเนี่ย
โอ้ยนี่ไงกระเด็นโอ้โห
เห็นไหม มีสามบานเลย
มันสะกิดมานิดนึงอ่ะ
นี่กระเด็นไกลนะ
อันนี้อันนี้เรียกอะไรนะประตูอะไรนะ
ประตู Rashomon skill ใหม่เนี่ย
ประตูลาเชลมอน
เอาใหม่
โอ้
เนี่ย damage สามหมื่น
เพื่ออะไร ไหนวิ่งชน ก็ไม่เป็นไรวิ่งชนก็ได้ <laughs> คืออะไร
ประตูสามบานกับประตูสามสิบครับ
มัน เออหรือว่าต่อแบงค์แบงค์ต้องให้
พี่
ว่า
คนใส่ skill ใส่
มันมัน
ใช้บอลสัตว์หางยิงมาหนึ่ง ใช้บอลสัตว์หางยิงมา ยิงใส่ประตูเลยเนี่ย
เป็นไง
ไม่รู้ นี่ไม่โดนอยู่แล้วอ่ะ เอ้ย แต่มัน เอาใหม่ดิ
โอ้ยโดนกระเด็นลบห้าร้อยสิบหก <laughs> ไม่ได้
เดินผ่านได้ไหม มันเดินทะลุได้ไหม
เอาเอาสิ
นี่ไง
ปล่อยไปแล้ว
เออ เนี่ยมันกันได้เนี่ย
อ๋อเอาไว้กันแค่บอลของสัตว์ห่างแค่นั้นเหรอ
ใช่ในการ์ตูนมันก็เอาไว้กันแค่นี้แหละ เนี่ยประโยชน์
มันจะกันทันไหมเอาจริง
ทันทัน เพราะกว่าบอลสัตว์หางมันจะปล่อย
ๆพี่แบงค์
ตรงไหน
เอาแล้วปล่อยแล้ว
เนี่ย กระเด็นเลยดู
ไม่ทัน <laughs> ประตูเพิ่งเกิด โอเคสรุปแล้วประตู
ประตูมาช้าไป ประตู Rashomon
ประตู Rashomon เอาไว้กันอ่า
มันไม่กันอย่างเดียวมันทำ damage ได้ด้วย
เหรอเมื่อกี้ไม่มันไม่กระเด็นกลับอะไรเลยนะ แต่เมื่อกี้ไม่โดนไม่โดน damage อะไรกลับมานะตอนที่
มันก็เอาไว้กัน skill นั่นแหละ ไม่ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆอ่ะมันโดน
พ่นบอลไปอะ
damage เนี่ย
เหรอ
ถ้าเกิดเรียกมาแล้วชนพอดีเห็นไหม
อ๋อถ้าชนมันลบแค่อ้าวตาย
โดน damage
ไม่โดนหลายโดนหลายรอบแล้วไง
ห้าหมื่นนะเว้ยสามหมื่นห้าหมื่นนะเว้ยไม่น้อยนะ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
เหรอ ขอแปลงร่างก่อนนะ
กลัวตาย กลัวตาย
ใช่เป็นเป็นคนที่ตายง่ายสะกิดก็ตายอ่ะมาจัดมา โอ้ยมองไม่เห็น
ต้องถ่าย ข้าง
เออ สีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน
ใช่
อ๋อ กันสามชั้น โอเค
ใช่
สรุปเอาไว้กันบอลสัตว์หางแล้วก็โดนถ้าโดนระยะกระชั้นชิดอะก็โดน damage
ใช่มันกันมันเป็นท่าป้องกันแล้วก็
แต่มันต้องแบบโดน ต้องโดนแบบเนี้ยใกล้ๆอะ
มันเป็นท่าป้องกันแล้วก็ท่าโจมตีได้ด้วย
เราเราไม่ได้โดนอะไรเยอะนะ เราแค่เลือดน้อย